HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY YOU TO สุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้คุณแม่แมมนะครับมีความสุขมากๆเลยแม่แม่ลองดึงป้ายดูเออดึงป้ายเอาว่างกัน่กเอาเทียนออกเอียนออกแล้วลองดึงป้ายเบื้งคำบุอาจวตอาจิตเลยตัดเชีกเลยนะวันนี้ก็เป็นงานเกิดแม่แมมนะครับผมอาเนี้หลอกกัน วันนี้คุณพ่อก็แอบเซื้อไพ่ให้ดอกจันมพี่น้องเป็ดอกจัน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 ใดอกจันดึงาจันโอ้ห้โหโอ้โอ้โห้องอ ผมขเดียวเด้อไเแม่แมผู้เดียวครับนเื่อใรเล็กน้อยนะครับผมนะฮะแม่แมวเอาดอกจานอย่างเดียว <rue word> เพราะผมเอาเปรกเลยอย่างเดียวก็พอกินได้นะผมอเดกไน้ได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 ้ไ้้ไ้ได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 ด้ไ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 ดด้ไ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 ได้ได้ได้ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะขอให้น้องแหมมมีความสุขมากๆอยั่าลืมรุ่งเรืองอนาคตปางสีปากไข่ด้วยนะให้ร่ำให้รวยเป็นที่โล่งโพล่งใจของลูกของเต้าเด้ออันเริเจริญแต่นี้ต่อไปพอผมขอเป็นแล้วก็ดอกจานให้แม่แหม่มนะครับไม่มีเลยอธิวพ่อแล้แม่อธิว ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งนะคะม่แหม่มเลนม่แหม่มขื้นไมนแหม่มรวยรูปไปาวปันปหมื่นไปแสไปร้อยไปพันไปแสนไปรับ้สียอ่อนข้ัวขั้นหนามเลยเป็นอะไรหัว้นปเยอ่านี้นไปเาะาไปานมนี่แหละเซอร์ไพนะครับนี่แหละเไพครับ ข้าวบุ๋เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับดูนี่เด็ดทีเลยอ่าเงินนึงเนี่ยเงินกันยังบอกว่าพ่อมัอนนอ่าโอเคนะครับ hmm. ก kind of ็เป uh ็นเงาเก็บแม่แม่นะครับก็ขอให้แม่แม่มีความสุขมากเลยรายกันารครับวันนี้ก็ขอบคุณอาหารอร่อยอร่อยด้วยนะครับผมนะฮะจากบอมพีกับสาวเจียนะครับผมนี่เลยทำกับข้าวมาให้พวกเรากินในวันนี้นะครับขอบคุณไอ้ยังนี่ยอันหมูหันหมูฮันจาก จากเจ้าแฟโอ้โหนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณตลองด้วยนะครับผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับแต่ที่ต่อไปเพราะผมจะขอคนเดียวนะครับต่อไปให้จิคิดขอล่ะกันทั้งทางกันได้เพี่งนองเพ้่อคางเท่ด้วยขอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับผมนะครับผม